เขาบอกว่าฝีดาษลิงเนี่ยเกิดจากวัคซีนโควิดที่ใช้อะดีโนไวรัสของลิง อันนี้ก็เป็นวิทยาศาสตร์ปลอมนะธรรมชาติของวิทยาศาสตร์ปลอมเนี่ยเขาจะใช้การเชื่อมโยงที่จับต้องได้ง่ายๆนะก่อนหน้านี้เราคุยกันเรื่องการแพร่ระบาดของตับอักเสบในเด็กโบยไว้ว่าเป็นเพราะวัคซีนที่ใช้อะดีโนไวรัสเพราะว่าตับอักเสบเนี่ยมาจากอะดีโนไวรัสไงพอวัคซีนใช้อะดีโนไวรัสเหมือนกันเชื่อมโยงได้แล้ว ก็เลยอ้างว่าเป็นเพราะวัคซีนอะดีโนไวรัสทั้งแอสตราเซเนกาจอห์นสันจอห์นสัน นะอันนี้ก็เหมือนกัน มันมีคำว่าลิงเหมือนกันนะก็เลยจับมาเชื่อมโยงกันเลยซึ่งคนที่เอามาพูดเนี่ยก็คือนักเผยแพร่ทฤษฎีของความคิดคนสำคัญของสหรัฐเหมือนกันก็คืออเล็กซ์โจนคนนี้เป็นนักจัดรายการวิทยุนะเขาบอกเลยเนี่ยว่าวัคซีนจอห์นสันแอนด์จอห์นสันและแอสตราเซเนกาเนี่ยคือสาเหตุการแพร่ระบาดของฝีดาษลิงนะครับ เนื่องจากวัคซีน2ชนิดนี้นะมีส่วนประกอบของอะดีโนไวรัสจากลิงชิมแปนซีนะฮะ โดยทำให้ผู้ป่วยที่ฉีดวัคซีนเนี่ยป่วยเป็นฝีดาษลิง พยายามเชื่อมโยงนะฮะไปดูก่อนเลยนะครับว่าวัคซีน2ชนิดนี้เขาทำกันอย่างไร นะ ชนิดแรกแอสตราเซเนกา อันนี้เขาใช้อะดีโนไวรัสที่ทำให้ลิงชิมแปนซีเป็นไข้หวัดมาใช้เป็นส่วนประกอบของวัคซีนจริงๆนะครับ แต่ระหว่างการพัฒนานะ เขาได้มีการเพาะเลี้ยงอะดีโนไวรัสตัวนี้กับเซลล์ของมนุษย์ในจานทดลองนะ สรุปก็คือไม่มีการทดลองกับลิงนะเป็นแค่ไวรัสที่ทำให้ลิงติดเชื้อเท่านั้นเองแต่มันไม่ได้ทดลองกับเซลล์ของลิงนะแต่เป็นการทดลองกับเซลล์ของมนุษย์จึงไม่มีอะไรเกี่ยวกับลิงเลยนะในวัคซีนของแอสตราเซเนกานะไม่มีความสัมพันธ์อะไรกันเลยนะครับ ส่วนไปดูของอีกฝั่งหนึ่งบ้างจอห์นสันแอนด์จอห์นสันอันนี้ใช้อะดีโนไวรัสเหมือนกันแต่ต่างกันคือเขาไม่ได้ใช้อะดีโนไวรัสที่ก่อโรคในลิงเขาใช้อะดีโนไวรัสที่ติดเชื้อในมนุษย์เนี่ยแหละชื่อว่า Human Adenovirus Type 26 อันนี้ถ้าเป็นตัวไวรัสเนี่ยถ้าคนติดเชื้อจะมีไข้อ่อนๆแล้วก็มีอาการตาแดงครับแต่ ไอตัวที่ใช้ในวัคซีนไม่สามารถทำให้คนที่รับวัคซีนติดเชื้อได้นะครับ เพราะว่าทั้งสองบริษัทเนี่ยวัคซีนของเขานะฮะผ่านกระบวนการที่ทำให้ไวรัสไม่สามารถแบ่งตัวได้นะจึงไม่มีทางที่ผู้รับวัคซีนจะมีการป่วยจากไวรัสที่อยู่ในวัคซีนได้ครับ นอกจากนี้นะ อะดีโนไวรัสกับไวรัสฝีดาษลิงก็เป็นไวรัสคนละสายพันธุ์กันด้วยนะไม่มีทางที่ว่าจะมีอาการข้ามสายพันธุ์กันได้นะคนที่ติดเชื้ออะดีโนไวรัสเนี่ยอาการของเขาคือระบบทางเดินหายใจนะฮะ จะไม่มีแผลพุพองเหมือนฝีดาษลิงอย่างแน่นอนนะแค่อาการนี้คนละเรื่องไวรัสก็คนละแบบนะไม่สามารถจะมาอ้างได้นะว่าฉีดวัคซีนที่มีอะดีโนไวรัสแล้วจะป่วยเป็นฝีดาษลิงนี่คือไม่เป็นจริงอย่างแน่นอนนะครับ